สวัสดีครับ ผมอาร์ตจากช่อง Lamphun Property สำหรับในคลิปนี้ ผมอยู่ที่ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็มีทรัพย์สวยๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคย แปลงนี้จะเป็นสวนผสม เข้ามาจากถนนใหญ่ เส้นป่ารกฟ้าไปสันป่าฮัก ระยะทางประมาณ150เมตรครับ เข้ามาในซอยเป็นถนนลูกรัง เมื่อเข้ามาเราจะพบกับบ้านของเพื่อนบ้านอีกประมาณสัก 2-3 หลังครับ รอบๆก็จะเป็นสวนลำไยทั้งหมด สำหรับในแปลงนี้ก็จะมีต้นลำไยอยู่ประมาณ100กว่าต้นครับ แล้วก็จะมีฝรั่งอยู่ประมาณ 50-60 ต้น มีมะม่วงอีกประมาณ 50 ต้นครับ เป็นต้นที่ให้ผลผลิตหมดแล้ว ออกลูกทุกปีครับ โดยเฉพาะฝรั่งนี่ออกลูกตลอดทั้งปี ในปัจจุบันที่แปลงนี้ท่านเจ้าของไม่ได้อยู่ดูแลนะครับ ท่านไปทำงานอยู่ต่างประเทศ ก็จะมีญาติคอยดูแลสวนนี้อยู่ คอยเก็บผลผลิตนำไปขาย อย่างเช่นฝรั่งนี่ครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ยังไม่มีรั้วกั้นอาณาเขตครับ เพราะว่าจะเป็นที่ดินที่ได้รับมรดกมา รอบๆก็จะเป็นสวนของญาติๆกันทั้งหมดครับ สำหรับในส่วนของด้านหลังก็จะมีลำเหมืองอีกครับ แต่เราต้องขออนุญาตนะครับ ที่ไม่ได้เดินเข้าไปด้านหลังเพราะว่าค่อนข้างรกมาก คุณลุงที่มาดูแลสวนแห่งนี้นี่ ดูแลเฉพาะในส่วนค่อนมาด้านหน้าครับ ประมาณ 4-5 ไร่ ด้านหลังนี่จะเดินเข้าไปลำบากนิดนึงครับ ในส่วนที่เราเห็นอยู่ในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นมะม่วง ต้นลำไย และก็ต้นฝรั่งที่อยู่ภายในสวนครับ ก็จะปลูกเรียงกันไว้เป็นแถว จะแยกโซนอย่างชัดเจน ตอนนี้ฝรั่งก็กำลังให้ผลผลิตอยู่ครับ ตามที่เห็นในคลิปนี้ ก็จะมีการห่อไว้ ให้ผลผลิตปีหนึ่งก็อย่างน้อย3ครั้งครับ ในส่วนของลำไยก็กำลังเริ่มติดช่อ มีดอกเกือบทุกต้นครับ ก็จะเป็นในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนกรกฎานี้ก็จะออกลูก สำหรับการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดสำคัญต่างๆครับ ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นป่ารกฟ้า 5 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลป่าซาง 13 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองลำพูน 34 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 58 กิโลเมตรครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ่อบาดาลซัมเมอร์ครับ ใช้สำหรับรดน้ำภายในสวน ก็จะมีสาย PE ต่อไปตามต้นไม้ต่างๆ อาจจะไม่ครบทั้งหมดครับ เพราะว่ามีสายบางสายที่ชำรุดไปบ้าง คุณลุงญาติเจ้าของแปลงที่ที่มาดูแลนี่ก็ไม่ได้ดูแลทั่วทั้งหมดครับ เพราะว่าท่านก็อายุเยอะแล้ว ดูแลได้เฉพาะบางส่วน ลองสังเกตดูจากในคลิปนี้ครับ เราจะเห็นต้นไม้ที่อยู่ภายในสวนนี้ คุณลุงที่ดูแลนี่ก็จะปล่อยแบบธรรมชาติครับ จะมีเพียงการรดน้ำบ้าง ก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับ ภายในสวนนี้ มาดูในส่วนของสวนค่อนไปทางด้านหลัง ก็จะเห็นว่าทางเดินนี้ค่อนข้างรกซะหน่อยครับ จะเดินเข้าไปลำบาก เพราะว่าคุณลุงที่ดูแลนี่ก็จะปล่อยแล้วครับ ท่านดูแลไม่ไหว จะมีเฉพาะในส่วนของบริเวณด้านหน้า ใกล้กับตัวบ้านที่ยังพอดูแลได้อยู่ครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จ เนื้อที่8ไร่กับ45ตารางวา ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แปลงนี้ก็เหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวน เหมาะที่จะทำเกษตรแบบสวนผสม ดูแลปรับปรุงเพิ่มขึ้นอีกครับ หรือว่าจะทำเป็นฟาร์มขนาดเล็กก็ได้ ในส่วนของน้ำบาดาล ถ้าท่านใดกลัวไม่พอก็เจาะเพิ่มอีกก็ได้ครับ ที่นี่บาดาลจะลึกประมาณ 90 เมตร ในช่วงที่เรามาถ่ายทำนี่จะเป็นช่วงหน้าแล้งปลายเดือนมีนา ถ้าโดยปกติในช่วงหน้าฝน ที่นี่จะเขียวชอุ่มหมดเลยครับ สำหรับราคาที่ดินแปลงนี้ที่ท่านเจ้าของตั้งขายไว้คือไร่ละ 350,000 บาท ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 ผมอาร์ตครับ สามารถมาดูและพูดคุยต่อรองกันได้อีกครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ก่อนจากกันในคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม